ศึกใหญ่ที่ทุกคนรอคอย งานภาพสุดอลังการบนจอ IMAX เสียงสมจริงราวกับหลุดเข้าไปอยู่ในปราสาทไร้ขอบเขตของเหล่าอสูร ดาบพิฆาตอสูรภาคนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นวานเพิ่งกลับมาจากโรง IMAX ของ Major Cineplex ครับ เฮ้บอกเลยไปดูแอนิเมชันเรื่องโปรดนะครับ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba ภาค Infinity Castle หรือว่าดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตหลายคนคงจะรู้ละ <laughs> ภาคสุดท้ายนี่เขาแบ่งเป็นตอนๆนะครับ และตอนที่เราไปดูนี่คือตอนแรกนะครับ เขาฉายวันแรกๆเลยต้องบอกว่า นี่คือประสบการณ์ที่แฟนๆของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เราเคยดูภาคก่อนๆเนี่ยที่เป็น The Movie มาแล้วเนี่ยคิดว่ามันสุดแล้วนะครับ แต่เทียบไม่ได้กับภาคนี้เลยครับ ภาคนี้เล่าต่อจากก่อนหน้านี้ครับ เมื่อมุซันครับปรากฏตัวที่คฤหาสน์อุบุยาชิกิและดึงทันจิโร่กับเหล่าเสาหลักเนี่ยเข้าไปที่ปราสาทไร้ขอบเขตครับ แน่นอนนี่คือสนามรบสุดท้ายของแอนิเมชันเรื่องนี้ครับระหว่างหน่วยพิฆาตอสูรกับเหล่าอสูรครับที่ต้องชื่นชมเลยก็ต้องว่าเป็นการออกแบบปราสาทครับโอ้โหนาคิเมะเนี่ยทำออกมาให้รู้สึกถึงความน่ากลัวแล้วก็ความไร้ขอบเขตสมชื่อจริงๆครับอีกหนึ่งอย่างที่ก็ต้องชื่นชมนั่นก็คือฉากต่อสู้ของเสาหลักปะทะกับอสูรข้างขึ้นทั้งหลายบอกเลยว่าไล่ความพีคกันแบบ ไม่ได้หยุดพักเลยครับแอคชั่นจัดเต็มสีสันตะการตาเพลงประกอบเนี่ยต้องบอกว่ายกระดับยกอารมณ์ขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับที่สำคัญครับมีการเสริมเนื้อหาจากต้นฉบับครับนี่ใครอาจจะเคยอ่านมังงะดูอนิเมะต้องบอกว่ามีการเพิ่มเนื้อหาครับโดยเฉพาะเนื้อหาของอาคาสะครับที่ทำให้ลึกและก็กินใจกว่าเดิมครับและแน่นอนภาพยนตร์แอนิเมชันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถ้าจะดูให้ได้อารมณ์สูงสุดเนี่ย IMAX ครับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้ความสามารถของ IMAX ได้สุดจริงๆครับภาพนี่คมกริบเหมือนตัวละครอยู่ตรงหน้าเลยครับรายละเอียดของฉากของ Infinity Castle นะทุกคนโอ้โหมันสุดมากๆอ่ะบรรยากาศเนี่ยมันโอบล้อมเราเข้ามาทำให้ทุกฉากต่อสู้เนี่ยยิ่งดูยิ่งเร้าใจครับ แต่ขออนุญาตไม่สปอยใดๆทั้งสิ้นนะครับใครเป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยคงไม่ต้องบอกครับส่วนใครอาจจะไม่ใช่นะครับแล้วอยากจะเปิดใจดูแอนิเมชันดีๆสักเรื่องนี้ก็ห้ามพลาดนะครับภาพยนตร์นี้มีให้เลือกทั้งเสียงต้นฉบับซับไทยหรือว่าใครอยากจะดูภาคไทยครับเนี่ยที่เชียงใหม่ของเราก็มีด้วยนะแนะนำนะครับช่วงแรกเนี่ยอาจจะคนเยอะหน่อยครับ <laughs> ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวก็ซาครับเอาละครับความยิ่งใหญ่ของแอนิเมชันเรื่องนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับและที่สำคัญถ้าจะดูให้สนุกที่สุดก็ต้อง IMAX ที่ Major Cineplex ครับเอาละครับใครไปดูมาแล้วประทับใจอะไรชอบตรงไหนคอมเมนต์บอกนะว่าทีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับเดี๋ยวขอไปแบบเสียงของพี่หมูป่าด้วยบ๊ายบายครับทุกคน